เป็นอุโบสถวัด โพนงามตัวนี้จะเป็นด้านหน้า เป็นอุโบสถปูน ทางขึ้นก็จะมีพญานาคสองตัวสีฟ้าฟ้า นี่ก็จะมีน้ำตกไหลลงมา จะพาไป ดูด้านใน
พญานาค
เบื้องด้านในอุโบสถโอ้ทางขึ้นปูหินอ่อน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มันจะมีน้ำไหลลงมามี สัตว์ กำลังปั่นนะจะเป็น สัตว์ในตำนาน ด้านใน ก็กว้างขวาง มีพระพุทธรูป ด้านในก็จะเป็นโล่งๆ ข้างในก็เป็นโล่งๆ มองไปด้านหน้า นี่เป็นพญานาค พญานาคทางขึ้น
สร้าง แล้วก็ สร้างที่สี่ คุณทรศักดิ์สิทธิ์ อยู่ปักษา
สัตว์หิมพานต์ สัตว์หิมพานต์ ทำไป ทางขึ้นตัวนี้น่าจะเป็นหลุมลูกนิมิตเนาะ
ครับ
ข้างหน้านี่
โอ้จะมีมีสร้างพร้อมกัน
ครับ โอ้เป็นหลุมลูกนิมิตอ่ะนี่
เขาเห็นคักเลย
นี่ยัง
หากินได้หนึ่งแบบสัตว์ป่า
หิมพานต์
โอ้ นาคกัตปะเป็นเอาไป
อันนี้ยังเต่าหัวพญานาค แบกเงิน อ๋อจนจะเป็นด้านข้าง ด้านข้างก็มีสัตว์ หิมพานต์ สัตว์หิมพานต์หลายชนิด ประดับประดาลวดลาย ตรงนี้จะเป็นหลุม ลูกนิมิต ยังไม่ได้ ฝังลูกนิมิต โซนนั้นสร้างกำลัง ปั่นสร้าง ปั่นสร้างแน่ปั่น ทำแน่ คนก็จะเข้าจะออกตลอดเป็นวัด ท่องเที่ยว มี รูปปั้นไดโนเสาร์ นี่ <laughs> ถัดมาจากอุโบสถ ตอนนี้ก็ได้เวลา เป็นนิมนต์ไปสันเพลนะ โอ้ทีมงานสร้างกำลังปั่นสร้าง เป็นธรรมพญานาค เออ โอ้หลังคาก็หลากสี หลังคาก็หลากสีเลยหลังคาอุโบสถนี่ บริเวณวัดท่านก็จะจัดดอกไม้ ประดับ มีสวนหย่อมมีหิน นี่ครูบาอาจารย์กำลังชม กำลังเลาะส้มเลาะเบิง ในฐานะที่ได้มา ศึกษา อาจจะดู ก็มาเยอะหลายลูก มาสิบ อุโบสถ พาเดินดูรอบๆอีกสักรอบ เกล็ดนาค อ๋อเกล็ดนาคเป็นเซรามิก อืมเกล็ดนาคทำจากเซรามิก งานปูนปั้น
อันอันนี้ค่ายบางระจันครับ
อาจารย์ มีน้ำไหลขึ้น มาได้ผูก เออวันนี้มนต์นิมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปฉันภัตตาหารแล้ว อันนี้เป็นสัตว์ หิมพานต์ สัตว์ในตำนาน อยู่ข้างๆอุโบสถ นี่เป็นวัดแรกที่เดินทางมาถึง อันนี้ก็จะเดินทางไป กาฬสินธุ์ขอนแก่น อุดร สองวันในการ พัฒนา พระสังฆาธิการ ก็จะได้ไป ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกา ญาติโยมก็มารอถวายภัตตาหารชาวบ้านโพนงาม อำเภอเมือง อันนี้เป็นด้านหลังด้านหลังมันยังไม่ได้ถ่ายให้ดู